สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทรัตน์เทพมณี วันนี้ หนูมาท่องสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 12 แบบไปและกลับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของหนู เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ 2 12 เป็น 24 2 11 เป็น 22 2 10 เป็น 20 2 9 18 2 8 16 2 7 14 2 6 12 2 5 10 2 4 8 2 3 6 2 2 4 2 1 2 32 เป็น 36 31 เป็น 33 30 เป็น 30 3 9 27 3 8 24 3 7 21 3 6 18 3 5 15 3 4 12 3 3 9 3 2 6 3 1 3 42 เป็น 48 41 เป็น 44 40 เป็น 40 49 36 48 32 47 28 46 24 45 24 46 4 32 4 2 8 4 1 4 52 เป็น 60 51 เป็น 55 50 เป็น 50 59 45 58 40 57 35 56 30 55 25 54 25 35 52 10 5 1 5 62 เป็น 72 61 เป็น 66 60 เป็น 60 69 14 68 48 67 42 66 36 65 30 64 24 6 38 62 12 6 1 6 72 เป็น 84 71 เป็น 77 70 เป็น 70 79 63 78 56 77 49 7 6 42 7 5 35 7 4 28 7 3 21 7 2 14 7 1 7 82 เป็น 96 81 เป็น 88 80 เป็น 80 89 72 88 64 87 56 8 6 48 8 5 40 8 4 42 8 3 24 8 2 16 8 1 8 92 เป็น 108 91 เป็น 99 90 เป็น 90 99 81 98 72 97 63 96 54 95 15 94 46 93 27 92 18 9 1 9 12 เป็น 120 11 เป็น 110 10 10 เป็น 100 19 90 18 80 17 70 16 60 15 50 14 40 13 30 12 20 10 1 10 11 12 เป็น 132 11 11 เป็น 121 11 10 เป็น 110 11 9 99 11 8 88 11 7 77 11 6 66 11 5 55 11 4 44 11 3 33 11 2 22 11 1 11 12 12เป็น114 12 11เป็น132 12 10เป็น120 12 9เป็น182 8เป็น96 12 7เป็น84 12 6เป็น72 12 5 6 12 4 4 82 3 76 12 2 24 12 1 12ขอบคุณค่ะ